ชะอำค่ะ ตรงนี้ นี่เขาเรียกชะอำเหนือ ตรงนี้ชะอำเหนือจากนี้ไปมองไปนู่นก็คือจะเป็นชะอำเหนือ ถ้าไปทางนู้นก็จะเป็นชะอำใต้ แต่ว่าสวยมากเลยค่ะ สวยมากเลยพี่ฟ้าขอถ่ายคลิปก่อนนะคะ ขอถ่ายรูปก่อนค่ะ ที่นี่ชะอำค่ะพี่น้อง ปะโถยแดดร้อนจังเลยค่ะพี่น้องค่ะ โอ้โห นี่ค่ะพี่น้อง คนเยอะมากเลยค่ะ แต่ว่า อุ้ยเสียดายเด้ เจ๊ฟ้าไม่ได้เอา เสื้อมา สวยมากเลยค่ะ ถ้ามาตอนเย็นนี่จะสวยมากเลยค่ะ อันนี้เรามาตอนกลางวัน นี่ค่ะพี่น้องผู้ใดพระจะเคยมาชะอำมาเด้อจ้ะเด้อนี่ค่ะ ทะเลชะอำค่ะ โอ้คนเยอะค่ะพี่น้อง เยอะมากเลย มารอบก่อนเจะฟ้าจะอยู่อีกพูนค่ะมาไปทางเหนือพูนค่ะ มันก็เลยไม่ได้มาตรงนี้นะคะ นี่ค่ะพี่น้อง ป้ายเพิ่นนะคะ ป้ายหาดชะอำ เดี๋ยวถามคุณป้าเขาตัวนี้เขาเรียกชะอำอะไร ป้าคะอันนี้เขาเรียกชะอำเหนือหรือชะอำใต้คะ
ด้านนี้เหนือด้านนู้นใต้
ตัวเหนือนี้วิวสวยใช่ไหม
เหนือมันก็ไม่มีบันไดอะค่ะ แบบเนี้ยหาดธรรมชาติอยู่
แต่ทางถ้าเราไปทางใต้ล่ะคะ
มันก็เป็นบันไดตลอดแนวแต่ว่า
โอ้
หาดประมาณ200 เมตรจะไม่มีเตียงผ้าใบค่ะ
จะไม่มีเตียงแต่สวยบ่คะ
มันก็เป็นป่าสนให้นั่งปูเสื่อตั้ง
โอ
เต็นท์นอนเต็นท์ค้างเลย
้ แล้วอันนี้ใช่ที่ ตรงนั้นอ่ะที่เรามองเห็นมันเป็นอันนั้น
สะพานหิน
สะพานหิน
สะพานปลาจ้ะ
สะพานป่าอ๋อ
ค่ะ แต่ว่ารถยนต์มันเข้าไปไม่ได้นะรถเครื่องก็เดินเข้าไปได้
เขาที่เขาเรียกว่าชะอำเหนือเนาะตัวนั้นนะใช่ไหมคะ
เนี่ยชะอำเหนือหนึ่งเหนื้อตั้งแต่เนี่ยไปคือหนึ่งเหนือหนึ่งสองหนึ่งสามล็อกเตียงผ้าใบอะ
โอ อ๋อ รอบเพราะว่ามารอบก่อนนะไม่ได้มาถึงตรงนี้มาอยู่แต่ตรงที่ใกล้ๆวัดอะไรน่ะนะ
อืม อ๋อวัดในลาน
ค่ะค่ะ สวยมากเลยค่ะ แต่มันร้อนเนาะ
ร้อนวันนี้แดดดีค่ะช่วงนี้
ค่ะ ต้องมาแต่เช้าๆอุ้ยเพื่อนได้ปลาด้วยนะ
ใช่ อ๋อ
โอ้ยหาปลาได้ปลาด้วย
ที่นี่น้ำยังไม่เปียกแต่ทางอื่นก็เปียกแล้วนะ
อ๋อ
น้ำจืดมันลงเยอะไงมันก็ทำให้ปลาเมาน็อก
นี่ อ๋อ
ปลาเมาน็อกได้
อ๋อ เนี่ยพี่น้อง เราไปถ่ายตัวนี้ก่อนนี่ มาต้อง ฮะ นี่ไงเพราะว่าเรามารอบก่อนเราอยู่ทางทิศเหนือเหนือสุดๆเลย เออ แต่ตอนนี้เราไม่ได้มาเอาป้ายตรงนี้ไงคะก็คือวันนี้ได้มาที่นี่แล้วนะคะนี่ค่ะเดี๋ยวเอาป้ายก่อนค่ะ